ทำกับข้าววันนี้ผัดกุ้ง สวัสดีปีใหม่เด้อพี่น้องสุโขสุคนวันนี้ผัดกุ้งใส่ดอกคะน้า มีกระเทียมพริกใส่พริกไปนิดนึงใส่ไปหน่อยๆเนาะพี่น้อง กินเผ็ดบ่ได้ ผัดกุ้ง ใส่ดอกคะน้าจ้ะพี่น้องมาเด้อมาเด้อ ใครอยาก เมนู ผัดแล้วพี่น้อง สวัสดีปีใหม่ปี ได้กินผัดกุ้งแล้วพี่น้องเอ้ยปีใหม่แล้วก็กินใหม่ๆเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะมา พาไปเฮ็ดกินเลย ตั้งกระทะ ใส่น้ำมัน จากนั้นเราก็ใส่พริก คั่วพริก ใส่กุ้ง สวัสดีปีใหม่เด้อพี่น้องขอให้อยู่เย็นเป็นสุขร่ำร่ำรวยรวยปีใหม่แล้วก็ขอให้ สุขภาพแข็งแรง ร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปังทุกคนเด้อจ้ะ กินกุ้ง ใกล้จะถึงปีใหม่แล้วเราก็ ใส่ผงนัว ใส่รสดี น้ำตาลหน่อยนึง แล้วก็ผัด แล้วเราก็มาใส่ ผักกาดจ้า เอ้ยผักกาดเปิดว่า ใส่ดอกหอมจ้ะพี่น้อง วันนี้กินผักดอกหอม เอ้ยดอกผักคะน้าโอ้ยหลงหน้าหลงหลังจะเป็นเล่าคัก เฒ่ามากก็หลงหน้าหลงหลังพี่น้องเอ้ย ผัดแบบบ้านๆเนาะพี่น้องไม่ต้อง อะไรมากมาย สีสันน่ากิน รอสักครู่จ้ะพี่น้อง นี่ก็สุกแล้วจ้ะพี่น้อง สุกแล้วจ้านี่ สุกแล้วมาเด้อจ้ะพี่น้องกินข้าว ผัดกุ้ง ใส่ดอกกะหล่ำ ใส่ดอกกะหล่ำปีจ้ะพี่น้องสุกแล้วพี่น้องอันนี้ก็ทานยกเสิร์ฟได้แล้ว ทานใครชอบใส่น้ำมันหอยก็ใส่น้ำมันหอยเด้อจ้ะ สุกแล้วเราก็ยกลงเสิร์ฟได้เลยจ้ะพี่น้อง สีสันน่ากินมาก เสร็จเรียบร้อย สุกแล้ว เสร็จเรียบร้อยจ้ะพี่น้อง มา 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 ไผอยาก มาเด้อจ้า มาเด้อ เสร็จเรียบร้อยจ้ะพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ กุ้งล้วนๆ แซ่บๆ นำกันจ้ะพี่น้อง พ้อกันคลิปต่อไปเด้อจ้ะ สวัสดีจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะจ้ะ สวัสดีจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้ะ